กรณีที่อบต.ได้มีการยกเลิกการประกวดราคา แต่ว่าในการประกาศยกเลิกเนี่ยนะครับ ก็ลืมแจ้งสิทธิ์และกำหนดเวลาในการฟ้องคดี ตรงนี้จะมีผลอย่างไรทางกฎหมายหรือไม่นะครับ แล้วการยกเลิกการประกวดราคาดังกล่าวเนี่ยอบต.สามารถทำได้หรือไม่ นะครับ แล้วก็ กรณีนี้เนี่ย สามารถยื่นอุทธรณ์ได้หรือไม่ เรามาดูกรณีศึกษาในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็น แนวคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับ ที่เราจะนำมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ที่ 956/2566 เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ สำหรับเรื่องของการประกวดราคาในการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวสารที่ภาคธุรกิจเอกชนเขาให้ความสนใจในการติดตามนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการดำเนินการดังกล่าวจะอยู่ภายใต้บังคับ ของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 และระเบียบกระทรวงการคลังที่เกี่ยวข้อง โดยเป็นหลักเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นเพื่อให้มีมาตรฐานเกิดความโปร่งใส และก็เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรมนะครับ สำหรับวิธีการประกวดราคาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญของการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้ได้ผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเข้ามาเสนอราคาแล้วก็เข้าทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐต่อไป แต่ถ้าหากว่าก่อนที่จะมีการลงนามทำสัญญากันนั้นเนี่ยถ้าหน่วยงานเห็นว่าการจะจัดซื้อจัดจ้างต่อไปเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายหน่วยงานก็มีอำนาจนะครับที่จะยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งดังกล่าวได้ ซึ่งในคดี ที่จะนำมาพูดคุยนี้นะครับเป็นกรณีที่ผู้เสนอราคาต่ำสุด นะครับเสนอราคาต่ำสุดนะครับได้นำคดีเนี่ยมาฟ้อง เนื่องจากว่าหน่วยงานมีการยกเลิกการประกวดราคา ทำให้ตนเองไม่ได้เข้าทำสัญญา โดยในการสั่งยกเลิกการประกวดราคานั้นถือเป็นคำสั่งทางปกครองที่มีกฎหมายเฉพาะ กำหนด ยกเว้นให้ไม่ต้องยื่นอุทธรณ์คำสั่ง นะครับเพราะฉะนั้นการยกเลิกประกวดราคาเนี่ยกฎหมายยกเว้นไม่ต้องยื่นอุทธรณ์คำสั่งก็หมายความว่า ถ้าผู้เสียหายประสงค์จะฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยสามารถฟ้องได้เลยโดยที่ไม่ต้องอุทธรณ์คำสั่งให้ผู้มีอำนาจพิจารณาทบทวนก่อนแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการประกวดราคาเป็นกฎหมายเฉพาะมีข้อยกเว้นนะครับไม่ต้องอุทธรณ์ สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยกรณีนี้นะครับมีประเด็นปัญหา ก็คือว่าที่เราจะต้องมา พิจารณานะครับก็คือว่าเมื่อกฎหมายจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองเนี่ยกำหนดให้ผู้ทำคำสั่งจะต้องแจ้งสิทธิหรือวิธีการและระยะเวลาการฟ้องคดีแก่ผู้รับคำสั่งที่อาจจะฟ้องเป็นคดีต่อศาล หากไม่มีการแจ้งดังกล่าวเนี่ยจะมีผลต่อระยะเวลาการใช้สิทธิฟ้องคดีหรือไม่อย่างไรนะครับ เรามาดูรายละเอียดของคดีนี้นะครับ มูลเหตุของคดีนี้เนี่ยเกิดจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาได้มีการประกาศ ประกวดราคาจ้างก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รอบอ่างเก็บน้ำ ด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding ซึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัด เป็นหนึ่ง เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุด โดยทราบผลจากการตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ และเอกสารสรุปข้อมูลการเสนอราคาเบื้องต้น เมื่อล่วงเลยเวลาการเสนอราคามาแล้ว10วันเนี่ย นะครับก็คือเขาทราบว่าเขาเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดนะครับ แล้วก็ล่วงเลยเวลามา10วันแล้วก็มิได้รับแจ้งให้เข้าทำสัญญานะครับอบต.ก็ไม่ได้มีการแจ้งให้มาทำสัญญาแต่อย่างใด เขาจึงได้ทวงถามและบอกกล่าวถึงความพร้อมในการเข้าทำสัญญา นะครับแต่ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยอบต.ได้มีหนังสือแจ้งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 ว่าได้ยกเลิกการประกวดราคาในครั้งดังกล่าวแล้ว เนื่องจากว่า ประกาศประกวดราคามีรายละเอียดไม่ครอบคลุมสาระสำคัญของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ไม่ได้ทำสัญญาและอบต.ก็ได้ประกาศยกเลิกนะครับ เพราะฉะนั้นห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นหนึ่ง เขาจึงได้มีหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อนายอำเภอ และมีหนังสือคัดค้านต่ออบต.ซึ่งนายอำเภอและอบต.ได้ชี้แจงเป็นการกระทำโดย อาศัยอำนาจตามระเบียบกระทรวงการคลังที่เกี่ยวข้องซึ่งชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นหนึ่งซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ย ก็จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 เพื่อขอให้เพิกถอนประกาศฉบับที่ออกมายกเลิกประกาศประกวดราคาในครั้งพิพาทนั้น รวมทั้งได้เรียกร้องค่าเสียหายจากอบต.ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีด้วยนะครับ คดีนี้นะครับศาลปกครองชั้นต้น นะครับศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องนะครับ ศาลปกครองชั้นต้นไม่รับคำฟ้อง ในข้อหาที่ให้เพิกถอนประกาศพิพาทเอาไว้พิจารณา เนื่องจากว่าเป็นการยื่นเมื่อพ้นกำหนด 90 วัน นับแต่วันที่รู้ถึงการยกเลิกการประกวดราคา ศาลไม่รับเนื่องจากว่าพ้นกำหนด 90 วันไปแล้ว นะครับแต่ว่ารับคำฟ้องข้อหาเรียกค่าเสียหายจากอบต.เอาไว้พิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นผู้ฟ้องคดีจึงได้อุทธรณ์คำสั่งไม่รับคำฟ้องดังกล่าวของศาลปกครองชั้นต้นนะครับ ทีนี้ประเด็นที่เราจะต้องพิจารณานะครับก็คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นฟ้องขอให้เพิกถอนประกาศฉบับที่ออกมายกเลิกประกาศ ประกวดราคาครั้งพิพาท ภายในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้หรือไม่นะครับประเด็นนี้นะครับ โดย ต้องพิจารณาให้ได้ความก่อนว่าการที่ผู้ออกประกาศไม่ได้แจ้งสิทธิ์ นะครับเขาไม่ได้แจ้งสิทธิ์และระยะเวลาในการฟ้องคดีให้ผู้ฟ้องคดีทราบ จะมีผลต่อระยะเวลาการฟ้องคดีต่อศาลปกครองหรือไม่ นะครับ โดยมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 มาตรา 50 บัญญัติให้ผู้ออกคำสั่ง ระบุวิธีการยื่นคำฟ้องและระยะเวลาสำหรับยื่นคำฟ้องเอาไว้ในคำสั่ง ที่อาจฟ้องต่อศาลปกครองได้ ในกรณีที่ปรากฏ ต่อผู้ออกคำสั่งในภายหลังว่ามิได้มีการแจ้งข้อความดังกล่าว ให้ดำเนินการแจ้งข้อความนั้นโดยไม่ชักช้า และให้ระยะเวลาการยื่นคำฟ้องเริ่มนับใหม่ แต่วันที่ผู้รับคำสั่งได้รับแจ้งข้อความ ถ้าไม่มีการแจ้งใหม่และระยะเวลาการยื่นคำฟ้องเนี่ย มีกำหนดน้อยกว่า1ปีก็ให้ขยายเป็น1ปีนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง นะครับ ทีนี้ คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ว่าอย่างไรนะครับ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า ประกาศยกเลิกการประกวดราคาจ้างก่อสร้างที่พิพาท เป็นการสั่งยกเลิกกระบวนการพิจารณาคำเสนอของผู้ฟ้องคดี ห้างหุ้นส่วนนั้นนะครับ อันเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 ประกอบข้อ 1 วงเล็บ 3 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2543 ออกตามความในพระราชบัญญัติเดียวกัน เมื่อผู้ ฟ้องคดีเห็นว่า ประกาศดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบและดำเนินคดีมาฟ้องขอให้เพิกถอน จึงเป็นการฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง เมื่อการยกเลิกการประกวดราคามีสาเหตุมาจากประกาศประกวดราคานั้นเนี่ยมีรายละเอียดไม่ครอบคลุมสาระสำคัญตามที่ระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดเอาไว้ เป็นเหตุให้อบต.ไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปได้ และหากทำการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย หรือผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะตามมาตรา 67 วรรค 1 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งต้องห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา 115 วรรค 1 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนะครับ ทีนี้ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีจึงสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องคดี เพื่อขอให้เพิกถอนประกาศที่ยกเลิกประกวดราคาได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอุทธรณ์คำสั่งหรือประกาศดังกล่าวนะครับฟ้องได้เลย เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนหรือความเสียหายก่อนการฟ้องคดีตามที่กำหนดเอาไว้ในมาตรา 42 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และจะต้องนำคดีนั้นเนี่ยมาฟ้องภายใน 90 วันนับแต่วันที่รู้ หรือควรจะรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีนะครับ ก็คือวันที่ได้รับแจ้งคำสั่งหรือการประกาศยกเลิกประกวดราคานะครับตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน ทีนี้นะครับเมื่อปรากฏว่าประกาศที่ได้นำมาฟ้องต่อศาลปกครองนี้ ผู้ออกประกาศไม่ได้ระบุวิธีการยื่นคำฟ้อง และระยะเวลาสำหรับยื่นคำฟ้องเอาไว้ รวมทั้งไม่ได้มีการแจ้งความดังกล่าวใหม่ ซึ่งระยะเวลาการฟ้องคดีมีกำหนด น้อยกว่า 1 ปี กรณีจึงทำให้ระยะเวลาในการฟ้องคดีขยายออกไปเป็น 1 ปี นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 49 ประกอบมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง การที่อบต.ได้แจ้งการมีการประกาศยกเลิกการประกวดราคาโดยส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนเมื่อ 24 พฤษภาคม 64 และผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างต่อศาลว่าได้รับหนังสือแจ้งในวันที่ 25 พฤษภาคม 64 วันดังกล่าวจึงเป็นวันที่ผู้ฟ้องคดีได้รับคำสั่งทางปกครอง และจะต้องนำคดีเนี่ยมาฟ้องภายใน 25 พฤษภาคม 65 ก็คือภายใน 1 ปีนั่นเองนะครับนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง ทีนี้การที่ผู้ฟ้องคดียื่นฟ้องต่อศาลในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 จึงเป็นการฟ้องคดีในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดนะครับภายใน 1 ปีนะครับ ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำสั่งกลับคำ กับคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นนะครับศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งกลับคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นเป็นให้รับคำฟ้องในข้อหานี้เอาไว้พิจารณานั่นเองนะครับ เป็นคำสั่งศาลปกครอง สูงสุดที่ 956 ลงวันที่ 956 ปี 2566 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาสรุปนะครับ เมื่อคำสั่งทางปกครองใดไม่จำต้องอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดี นะครับคำสั่งปกครองใดไม่จำต้องอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดีหรือมีข้อกำหนดห้ามอุทธรณ์ ภายในฝ่ายปกครองเอาไว้ตามกฎหมายเฉพาะนะครับ ดังเช่นกรณีข้างต้นนี้ที่ห้ามมิให้ ผู้มีสิทธิ์เสนอราคายื่นอุทธรณ์ประกาศยกเลิก ประกาศประกวดราคา ซึ่งหากคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งที่อาจจะฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนได้เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งจะต้องระบุวิธีการยื่นคำฟ้อง และระยะเวลาสำหรับยื่นคำฟ้องเอาไว้ในคำสั่งดังกล่าวด้วย นะครับอบต.ต้องระบุเอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีการระบุข้อความเช่นว่านี้เอาไว้ และก็ไม่ได้มีการแจ้งใหม่ด้วย จะส่งผลทำให้ระยะเวลาในการฟ้องเพิกถอนคำสั่งมีกำหนด90วัน นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้อง นะครับก็คือวันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง ทีนี้ตามมาตรา 49 แห่ง ในมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองขยายเป็น1ปี นะครับก็คือนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองขยายเป็น1ปี ทั้งนี้ตามมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนะครับ แต่ถ้าว่าหากคำสั่งทางปกครองนั้น เป็นคำสั่งที่อาจอุทธรณ์หรือโต้แย้งต่อไปได้ เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งจะต้องระบุขั้นตอนและระยะเวลาสำหรับการอุทธรณ์หรือโต้แย้งตามที่กำหนดในมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง โดยยังไม่จำต้องระบุวิธีการยื่นคำฟ้องและระยะเวลาสำหรับยื่นคำฟ้องตามมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองเอาไว้ในคำสั่งทางปกครอง แต่จะต้องระบุเอาไว้ในหนังสือแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ ดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ระบุวิธีการยื่นคำฟ้องและระยะเวลาสำหรับยื่นคำฟ้องเอาไว้ในคำสั่งทางปกครองที่อาจอุทธรณ์ได้ จึงไม่มีผลทางกฎหมายที่จะทำให้ มีการขยายระยะเวลาสำหรับยื่นคำฟ้องที่มีกำหนด90วันซึ่งน้อยกว่า1ปีเป็น1ปีนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งแต่อย่างใดนะครับตรงนี้เป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 1781/2566 นะครับ